กรอ.กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก1ประชุมด่วน เสนอรัฐเร่งเยียวยาค่าแรง เร่งแผนส่งเสริมน้ำและท่องเที่ยวช่วยพยุงเศรษฐกิจฐานรากค่ะ ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดชลบุรี มีการประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก1ซึ่งครอบคลุม 3 จังหวัดค่ะ ได้แก่จังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีและระยอง โดยมีนายธวัชชัยศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานค่ะการประชุมครั้งนี้จุดเน้นคือข้อเสนอเร่งด่วนจากภาคเอกชน 3 ด้านหลักได้แก่แรงงานเอกชนขอให้รัฐเร่งเยียวยาผลกระทบจากค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาท โดยเฉพาะในพื้นที่นอกเขต EEC ที่เริ่มมีการย้ายฐานการผลิตค่ะท่องเที่ยวขอให้รัฐเร่งผลักดันกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงเกษตรช่วงโลซีซั่นเพื่อระบายผลผลิตผลไม้พร้อมขยายเวลาผ่อนผันใบอนุญาตโรงแรมอีก 2 ปีและทรัพยากรน้ำเสนอเดินหน้าโครงการอ่างเก็บน้ำ 3 แห่งและสร้างระบบท่อเชื่อมโยงน้ำระหว่างจังหวัดรวมถึงการสูบน้ำกลับจากแม่น้ำบางปะกงเพื่อแก้ปัญหาน้ำเค็มและขาดแคลนน้ำโดยที่ประชุมมีมติรับทุกข้อเสนอพร้อมมอบหมายให้กระทรวงแรงงานททท.และกรมชลประทานเร่งเดินหน้าตามข้อเสนอทันทีค่ะ ที่ห้องประชุมเรือนจำชั่วคราวเขาละกำสังกัดเรือนจำจังหวัดตราดสำนักงานจัดหางานจังหวัดตราดจัดกิจกรรมแนะแนวอาชีพและฝึกอาชีพให้ผู้ต้องขังภายใต้โครงการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงานประจำปีงบประมาณ 2568 ค่ะกิจกรรมครั้งนี้มีผู้ต้องขังชั้นดีจำนวน 50 คนเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการกล้วยทอดมันทอดค่ะซึ่งเป็นอาชีพอิสระต้นทุนต่ำที่สามารถต่อยอดได้จริงหลังพ้นโทษโดยนางสาวธัญญาสังทองจัดหางานจังหวัดตราดได้กล่าวว่าโครงการนี้มุ่งหวังให้ผู้ต้องขังมีอาชีพติดตัวพร้อมกับคืนสู่สังคมอย่างมีศักดิ์ศรีและเลี้ยงดูครอบครัวได้ด้วยตนเองค่ะโดยที่ผ่านมาจัดหางานจังหวัดตราดได้ร่วมกับเรือนจำชั่วคราวคารกรรมจัดฝึกอาชีพหลายหลักสูตรทั้งขนมครกและเครปค่ะโดยเฉพาะขนมครกที่ประสบความสำเร็จจนสามารถเปิดซุ้มจำหน่ายภายในเรือนจำให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ลิ้มลองค่ะ